เพื่อนสื่อทุกท่านได้บ้างนะครับ ก็ เว็บไซต์แล้วก็ Facebook รวมถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหมดนะครับ อยู่ที่สสคนะครับที่
สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค.จัดเสวนาและเปิดตัวหนังสือ ครูนอกกรอบกับห้องเรียนนอกแบบ สรรพวิธีและสารพัดลูกบ้าในห้อง 56 หรือ Teach Like Your Hairs on Fire: The Mehods and Madness Inside Room 56 ซึ่งเขียนโดยครูเรฟ เอสควิทครูสอนชั้นประถม 5 ในโรงเรียนประถมศึกษาโฮบาร์ตที่ได้รับการยกย่องและรางวัลมากมายจากการทุ่มเทสอนเด็กด้อยโอกาสในย่านเสื่อมโทรมของลอสแองเจลิส ในงานมหกรรมสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 16 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมา นอกจากว่าที่ครูสอนดี 150 คนที่เข้าร่วมแล้ว ยังมีประชาชนทั่วไปให้ความสนใจเข้าร่วมฟังการเสวนาอีกเป็นจำนวนมาก งานนี้ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชผู้เชี่ยวชาญของสถาบันส่งเสริมการจัดการความรู้เพื่อสังคม และอดีตประธานสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย และรองศาสตราจารย์ดร.วรากร สามโกเศศ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเปรียบเทียบกับสภาพการในประเทศไทยอีกด้วย โดยครูเรฟ เอสคริตได้กล่าวถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณลักษณะที่ดีงาม และการปลูกฝังคุณธรรม 6 ระดับแก่เด็ก ซึ่งมีพื้นฐานมาจากแนวคิดของลอเรนซ์ โคลเบิร์ก คือ 1. ไม่ต้องการมีปัญหา 2. อยากได้รางวัล 3. อยากเอาใจผู้อื่น 4. ทำตามกฎระเบียบ 5. เกรงใจผู้อื่น และ 6. ยึดมั่นในจรรยาบรรณของตัวเอง ซึ่งครูเลฟเห็นว่าแนวคิดเช่นนี้มีความสำคัญยิ่งกว่าการมุ่งทำคะแนนสูงๆในการสอบ ซึ่งสิ่งแรกที่ครูควรทำเพื่อให้เด็กพัฒนาไปถึงระดับ 6 คือ ทำอย่างไรให้เด็กไม่รู้สึกกลัว หรืออึดอัดเวลาอยู่ในห้องเรียน
From a teacher's point of view, the most important thing is to make sure the children are safe. The children have to feel very comfortable asking questions and never afraid that they're going to make a mistake. To create a classroom where no one laughs at them, not the teacher and not their fellow students. Once they feel safe, they can accomplish great things. Most children do not feel safe in school. They have had a bad experience and it makes them afraid for the rest of their life. I think the most important thing we can do is get rid of that fear. Well, from my perspective, for all the teachers in Thailand, a lot of times you hear about successful teachers and they say that they save everybody and that they always have a great day. I think the best thing I can tell all the teachers is that that's not me. I am a good teacher, but I make mistakes all the time. I have failed many times. I think the most encouraging thing we all have to tell ourselves is to keep teaching, and that the work that we do today sometimes is successful 10 years from now, 15 years from now. Things that we tell a child might kick in years later. If we give up, those messages will never come to them. So I know for a fact that you are making a difference every day you teach, even when you think you're not.
ทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.วรากร สามโกเศศให้ทัศนะถึงแนวคิดและให้มุมมองเกี่ยวกับหนังสือของครูเรฟว่า ครูเรฟถือเป็นครูสอนดีที่เป็นทั้งกำลังใจ และจุดประกายความเป็นครูในตัวเราได้อย่างดี หนังสือเล่มนี้มองว่าแม้จะให้แนวคิดที่ธรรมดา แต่ก็มีประโยชน์อย่างมากต่อวงการการศึกษา
ครูเรฟผมคิดว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าให้กำลังใจกับพวกเรานะครับจุดประกายความเป็นครูให้พวกเราเพราะว่าบางที สอนไม่นานๆเข้าบางทีก็มันก็ฝืดๆเหมือนกันก็ผิดหวังในคน เด็กไม่ตั้งใจเรียนนะแต่ว่าครูเรฟซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากเนี่ยในการเป็นครูก็บอกว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเสมอไปนะครับ มันก็มีล้มเหลวบ้างประสบความสำเร็จบ้างแต่สิ่งที่ภูมิใจคือสิ่งที่สามารถทำได้สำเร็จ แล้วก็พูดถึงความจริงหลายอย่างที่เป็นเส้นผมบางภูเขา นักเรียนมันก็มีหลายประเภทด้วยกัน อย่ากังวลในสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้ ควรจะภูมิใจในสิ่งที่เราทำได้นะครับ เหมือนกับคนเราถนัดอะไรเนี่ยเราก็ต้องทำอย่างนั้นเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญนี่คือว่า ให้ พวกเรานึกได้ว่าไอ้สิ่งที่มันสำคัญของชีวิตเนี่ยในการเป็นครูเนี่ยก็คือว่าต้องสร้างความไว้วางใจให้กับนักเรียนและสิ่งที่สร้างความไว้วางใจดีที่สุดนี่ก็คือทำตัวเป็นตัวอย่างอยากให้เด็กเป็นยังไงตัวเองต้องทำเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ ให้ความคิดที่มันธรรมดาแต่ว่ามีประโยชน์นะครับ
หนังสือครูนอกกรอบกับห้องเรียนนอกแบบ สรรพวิธีและสารพัดลูกบ้านในห้องเรียน 56 ของครูเรฟ เอสควิท สสค.ขอมอบแก่ครูและห้องสมุดโรงเรียนทั่วประเทศ เพื่อเป็นตัวอย่างของครูที่สอนเป็น เห็นผล คนยกย่อง ตามโครงการครูสอนดี และหวังว่าแนวคิดและเรื่องราวจากหนังสือของครูเรฟเล่มนี้ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อครูและผู้ที่เกี่ยวข้องในแวดวงการศึกษา เพื่อเป็นแรงบันดาลใจที่สร้างสรรค์ในชั้นเรียน ให้ตอบโจทย์การเรียนรู้สู่ลูกศิษย์อย่างแท้จริง